ได้ความยังไงกันบ้างล่ะ เทศมาก ยืดยาวไป เลยหา ที่จับไม่ได้ ก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย เทศนั้น อย่าเข้าใจว่าเทศให้คนอื่นฟัง มันเข้าใจว่าเทศให้เราฟังโดยเฉพาะ คนใดเข้าใจอย่างนั้นจึงจะถูกต้อง เทศให้คนอื่นฟังไม่ใช่เทศให้เราฟัง เรียกว่าหูกายหรือมันกายหูไป ไม่เข้าถึงใจ คำเทศแต่ละคำ ที่ท่านกลั่นกรองมาเทศให้ฟังนั้นล้วนแล้วแต่ของจริง ล้วนแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์แก่เราทางนั้น มันเป็นประโยชน์แล้ว ท่านจึงเอามาเทศให้ฟัง อย่างว่า สติ ให้กำหนดใจให้อยู่ อันนี้แหละคำเท่านี้แหละ ไปหาไหนจะไปได้ง่ายอย่างนี้ พอฟังเข้าไป มันซาบซึ้งเข้าไปถึงใจ ถ้าหากเราเข้าใจว่าเทศของคนอื่นฟัง มันกลายหูเราไปซะ มันไม่ซาบซึ้งเข้าถึงใจ ดังนั้นฟังเทศ คนมากมาย ฟังเทศคำเดียวกันหรือกันเดียวกัน แต่ก็ได้ความคนละอย่าง บางคนนั้นไม่ได้ความเลย ก็มีถมเทไป เทศถึงเรื่องจิต ซึ่งเรามีอยู่แล้วทุกคน จิตมีแล้วทุกคน เทศแล้วเทศเรา ก็ไม่เข้าถึงจิต เพราะเหตุจิตของเราไม่อยู่ ตั้งสติกำหนดจิตไม่อยู่ มันจึงไม่เห็นจิต จิตก็เป็นของมีแล้ว สติก็เป็นของมีแล้วแต่หากเราไม่รักษา คนไม่มีสติก็คือคน บ้าคนเผลอ อันนี้เราไม่ใช่บ้า แต่ว่าเราเผลอ จึงว่ารักษาสติในรักษาจิตไม่อยู่ สติคือผู้รักษา ได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รู้สิ่งใดทั้งปวงหมด สติตามดูอยู่ อันนั้นเรียกว่าสติ สติตามรู้สติตามรักษา ไม่ให้จิตพลาดพลั้งไม่ให้จิต หลงไหลไปตามเรียกว่าสติตามรักษา ก็คือรู้เท่ารู้ตัวมันนั่นเอง ทำสิ่งใดระลึกได้ ว่าเราทำสิ่งนั้นสิ่งนั้น มันผิดมันพลาดเราก็รู้ เรียกว่าสติตามรู้ ที่เทศนาให้ฟัง มีหลายคำ สติตามรู้ รู้เท่าเอง สติตามรักษา สติระวังคือตามรักษานั่นแหละ ระวังสังวร สำรวมไม่ให้ จิตพลั้งเผลอ นี่หลายอย่างหลายประการ เรารักษาสติไว้ได้มาก ความพลั้งเผลอก็มาก ความรู้เท่าก็มากเข้าไป เรารักษาสติคุมจิตไม่อยู่ ไม่ทราบว่าไปไหนอยู่ไหนก็ไม่ทราบ สติไม่มีเรียกว่าความเผลอ เหตุนั้นจึงให้ตามรักษา สติตัวนี้แหละ เป็นของสำคัญ เป็นแก่นสารของพุทธศาสนา เป็นหัวใจของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านเทศนาถึงสี่สิบห้าพรรษา จึงค่อยนิพพาน เวลาจะนิพพานก็เทศนา ประมวลรวมลงว่า ความไม่ประมาทคือมีสติตัวเดียวเท่านั้น เรามาฟังคำว่าสติคำนี้นั้น เรียกว่าฟัง รวมพุทธศาสนาทั้งหมด ไม่อยู่คงที่มีสติ เนี่ยชื่อว่าฟังพุทธศาสนาทั้งหมด สี่สิบห้าพรรษาถึงพระองค์เทศนาอยู่ รวมความลงข้อเดียว คือสติเท่านั้น ถ้าหากคิดดีคิดชั่ว เราเห็นอยู่ทุกขณะ เพราะเราละความชั่วเพราะเรากลัวความชั่ว จึงค่อยรักษาสติไว้ เมื่อเห็นสติเนี่ยเมื่อสติตั้งมั่น รักษาไว้ ไม่ให้คิดชั่ว ไม่คิดผิด คิดเป็นเหตุให้กระทำ รักษาแต่เบื้องต้นแต่การคิดนี่แหละ โอ้ตรงนี้มันผิด เราละงับเสีย มันความผิดอันนั้น งับแต่เบื้องต้นนั้น กายวาจามันก็ไม่ทำ มันก็กลัวความชั่ว หิริโอตตัปปะ กลัวบาป และอายบาป มันก็เกิดมีขึ้นในใจ ทั้งสองประการนี้แหละ ควบคู่กันไป กับสติ กลัวมันก็กลัว ที่เรากลัว ความชั่วนั้น กลัวทำความชั่วนั้นไม่ใช่กลัวอย่างกลัวหมีกลัวเสือ กลัว ศัตรูอันตรายอย่างนั้น มันกลัวภายในใจ คิดจะทำแล้วนั้นความชั่วนั้น เลยกลัวบาปกลัวความชั่วนั้น จะติดตัวไป มันติดอยู่กับจิตกับใจมันติดอยู่ภายใน มันยากที่จะแก้ไขได้ ของนั้นจะเป็นของน่ากลัว กลัวเสือหมีผีร้าย ทำลายแต่ร่างกายเท่านั้น ไม่สามารถที่จะทำลายจิตใจเราได้ มันทำอันตรายได้ ถึงที่สุดก็ แค่ตายเท่านั้น ไม่สามารถจะทำใจให้ตายได้ ส่วนบาปนี้ มันสามารถจะทำใจนั้นให้ เสื่อมเสียจากคุณงามความดีทั้งปวงหมด ถ้ามันทลายความดีของตน ให้เสื่อมเสียไป มันหลายภพหลายชาติ เพราะใจทำความชั่ว ติดตัวไปหลายภพหลายชาติ มันความชั่วที่ใจ เกิดที่ใจ มันกายนี่ตายแล้วก็หมดเรื่อง เสือหมีผีร้ายทำอันตรายได้แต่เพียงกาย <coughs> ตายแล้วไม่ทำอะไรต่อไปอีก แต่ความชั่วนั้นเก็บไว้ในใจ ที่ว่าเสือหมีผีร้ายอันตรายนี่สำคัญนะ เห็นความชั่วเกิดขึ้นที่ใจนะ ทำลายความ น้ำใจของเรานั้น ให้เสื่อมเสียไป โอตตัปปะความกลัว แล้วก็ละอายที่สุด ไม่ใช่อายคนอื่น ไม่ใช่อายยังหนุ่มสาวอายกัน อายนี่อายในใจ ความชั่วนั้นแปดเปื้อนเข้ามา ภายในใจ สกปรกที่สุด น่าเกลียดที่สุด ใครไม่เห็นด้วยจะเห็นด้วยตนเอง จึงว่ายังหาแปดเปื้อนในใจ นั่นจึงเรียกว่าอาย ยิ่ง ธรรมดา ธรรมะพุทธศาสนานี้ สอนเข้าถึงใจไม่ใช่สอนแต่กายเท่านั้น ละด้วยกาย ละด้วยวาจา นั่นเพียงว่าการงดเว้นความชั่วเบื้องต้น หยาบหยาบ งดเว้นโดยกาย งดเว้นโดยวาจา ด้วยใจมันยังทำอยู่มันยังคิดอยู่นึกอยู่ อันนั้นไม่สิ้นสุด ความชั่วที่กายวาจานั้น เพียงเล็กน้อย ในใจมันยังคิดนึกจะทำอยู่ คิดช่อคิดโกงคิดขโมยคิดอิจฉาริษยา เบียดเบียนคนอื่น คิดโกรธคิดเครียดคิดแค้นคนอื่น น้อยอกน้อยใจทำอะไรเขาไม่ได้ก็แค้นอยู่ ภายในใจ นั้นจึงว่า ถ้าไม่ถึงใจไปแล้ว มันหมดเรื่อง ภายนอกเพียงแต่ อดกั้นไว้เฉย ไม่ทำความชั่ว คือว่าไม่ ไม่เห็นตัวก็ดีหรือว่าทำ ไม่กล้าทำความชั่ว เมื่อประการต่างๆหรือว่าเขามีอำนาจวาสนา หรือลักขโมยของเขาไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนกายมัน ไม่ไม่ทำไม่ได้ แต่ใจมันยังมุ่ง ศาสนาสอนใน ให้หมด ใจดี ใจมีหมดเอื้อไป ไม่ยอมให้เราเลย ทำได้ได้ เมื่อทำได้สำเร็จจะพอทิ้งเถอะจะฟังเถอะจะฟังทิ้งเลยก็ละสะสม มันหมดทั้งหลายบ่ต่อกินอย่างนั้น ส่วนจะมีใคร ใจ จะได้ ในเมื่อ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องยึด ความยึดนั่นแหละ ไปยึดนั่นแหละตัวใจ เหมือนกับลมนี่ มันพัดต้นไม้ใบไม้ไม่พัดสิ่งพัดของ ด้วยตัวของเรานั่งอย่างนี้ก็ตามเถอะ มันพัดลมพัดมากระทบ โอ้นี่มีลม ส่วนใจเหมือนกัน เราไปยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จึงค่อยปรากฏตัวใจขึ้นมา ใจมันมีตนมีตัวอะไรเลย เป็นของสูญเปล่าว่างๆอย่างนั้นนะ นึกเอาพุทโธไว้เป็น เครื่องยึด ถ้ามัน ยึดพุทโธตั้งอยู่ในพุทโธอันเดียว ก็เรียกว่ามันอยู่ ถ้าไม่อยู่ในพุทโธ ภาวนาพุทโธ มันไม่อยู่ในนั้นนั่นเลยเรียกว่าใจไม่อยู่ ที่โน่นที่นี่เป็นเพื่อเนี่ยจะอยู่ เป็นอะไรต้อง พบอื่นไปอยู่ นะมีหน้าเหนือจาก ผมหากันเนี่ยสตินี่ คุมผู้คิด คุมอยู่ที่ ทำให้เรียกไม่เรา ได้มาอยากเรา ไม่ใช่ก็เอา เอาใจเราอยู่เนี่ย นั่งอยู่ในเรา ปล่อย เขาอยู่เนี่ย กลัวว่า ใจไม่ไป ใจจะอยู่ที่โคเดียวใจมีอำนาจปา สามารถ ดูได้ตา ไปนะใกล้ที่จะ รอด น้องตัวมันไปได้ ใช้ตัวสนุก เพราะน้องโต จะอยู่เรา เลยมีหน้า ธรรมะที่ใจ แล้วใจได้ พูดถูกทำบุ เรื่องทัศนะ เชื่อนะพูดนะมด โทษ คนที่แต่ปากไม่ได้พระ ทำสติ มาค้นเป็นหก พูดง่ายว่าบอก ใจนะฮะ ไม่มันก็พอดี มีอะไรไม่หลอกลา มันก็มีพลัง สามารถที่จะต้านทานต่อสู้ สองกับเรื่องเด็กที่ ได้ เรา ทำหมด ทำที เราต้องพูดเรื่องใจโดย แต่น่าก็จะให้รู้ได้ง่าย ต้องหาวายที จะไม่รู้อะไรเนาะ จะนำดู ใจคือใจเด็ก หากยังไงจะออกเขาทุกสิ่ง การใจเป็นพัฒนี เขาจะอยู่ น่าอยาก เขาถึงมันหน่อยไอ้รู้ รู้ตัวรู้อยู่ไม่คิดไม่ เราให้ใจเราขลับคิดแต่ละ เห็นอะไรจึงผ่อนใจ ข้อผ่อนผ่อน ไม่น้อยผ่อนทำมันใจง่าย แต่ว่า ให้พอใจนั้นยังไม่ มันก็ทับเราก็จะตัด เพราะเรา ง่าย ตัวใดให้มัน แล้วค่อย สงบลงสงบลง ก็จับเอาตัวนั้นแหละคราวนี้ เราไม่ใจไม่ต้องคำนึงถึงมัน เอานั่นแหละ กำหนดเอาพุทโธไว้ตรงนั้นแหละ เอาไปไว้ในพุทโธแล้วเอาพุทโธไปไว้ในนั้นก็ได้ อันที่มันอยู่นั่นนะ ก่อนที่จะ ทำเวลาใดต้อง ทำภาวนาเวลาใดต้องเอาอย่างนี้ แล้วก็ครั้นเมื่อเอาพุทโธไว้ใน อันผู้รู้นั่นแหละเฉยๆนั่นแหละผู้รู้เฉยๆแต่ไม่คิดไม่นึกนั่นแหละ หรือเอาผู้ไม่คิดไม่นึกนั่นไปไว้ในพุทโธก็ได้หรือเอาพุทโธไว้ในนั้นก็ได้ อยู่อย่างนี้ จะนานแสนนานเท่าไหร่ก็ให้มันอยู่ไปซะก่อน แล้วมันหากจะออกมาแล้ว ออกมาคราวนี้แหละ คือว่า มันปล่อยวาง คิดนึกก็ดีมันให้ปล่อยวาง มันส่งมันปรุงมันแต่ง แต่มันก็ปล่อยวางได้ คือสักแต่ว่า ไม่เป็นอุปสรรคของการ สงบแล้วบอกเป็นอุปสรรคไม่เป็นอุปสรรคของการภาวนา มันคิดนึกก็ได้อะไรไปเถอะ เรามีสติ รู้ตัวอยู่ ตามรู้อยู่เท่านั้นนะ หากจะเห็นตัว จิตอันผู้หากจะเห็นตัวใจ ผู้คิดผู้นึกกันอยู่ตลอดเวลา เอาเท่านี้แหละ ภาวนาคือได้แก่ ทำให้เกิดให้มีขึ้น แต่ก่อนเราไม่เคยมี ก็อันอันเดียวนั่นแหละอันที่พูดมานั่นแหละ ความดี ไม่เคยเกิดมีขึ้นมา คือเราตั้งสติกำหนดจิตให้ตั้งนิ่งอยู่ใน จิตอันเดียว ให้ตั้งสติกำหนดจิตอันเดียว อันนี้ไม่เคยมีแต่ก่อน เมื่อตั้งสติกำหนดจิต มันก็มีขึ้นมาแล้วนั่น อันนั้นเรียกว่าภาวนา จะเจริญอานาปานสติก็เอาหรือเจริญพุทโธก็เอา เพื่อล่อให้จิตเข้ามาอยู่ ในที่เดียว มันต้องมีเครื่องล่อมันถ้ามีเครื่องล่อมันก็ไม่มา จิตมันเป็นอย่างนั้น จิตมันส่งสาย ไปทั่วทุกแห่งทุกหน ไม่อยู่กับตัวของเรา จึงนึกเอาพุทโธก็ดี หรืออานาปานสติก็ดี พอนึกเท่านั้นมันก็มาอยู่กับอันนั้นแหละ ไม่เคยนึกตั้งแต่ก่อนมันก็ไม่ไม่ไม่ทราบไปอยู่ไหน พอนึกแล้วก็ใจมัน จิตมันก็ไม่อยู่กับอันพุทโธหรืออานาปานสตินั้น มาอยู่ในที่นั้นก็ เห็นจิตของตนนะคะ จิตของตนมันเป็นยังไง มันส่งสายไปไหนก็เห็นรู้เรื่องของมัน คราวนี้จับเอาจิตตัวนั้นแหละ แล้วมันส่งสายไป พุทโธเรื่องอานาปานสติก็วาง วางหมดเลย มันเรียกว่าภาวนา คือทำให้เกิดให้มีขึ้นในที่นี้แหละ จะเข้าใจเข้ากับหลักกันที่ว่า สร้างความดีให้เกิดขึ้นมีเรียกว่า ภาวนาประทาน สร้างความดีขึ้นมาแล้วก็อนุรักษณาประทานก็รักษาไว้สิ นั่นก็เป็นภาวนาเท่านั้นเนี่ย ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก ที่มีพิธีรีตองมากมายนั้น คือเป็นเครื่องล่อ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่ขลัง อย่างยกครูยกอะไรต่างขันห้าขันแปด นาธนาเขาให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอให้เข้ามาอยู่ในสันดานของข้าพเจ้าอย่างนั้นเอง อันนั้นเป็นเรื่องเครื่องล่อทั้งนั้น ถ้าหากเข้าใจตรงนี้แล้ว ไม่ต้อง แค่ทำพิธีอะไรมากมาย ยืนก็เป็นภาวนา นอนก็เป็นภาวนานั่งก็เป็นภาวนา เดินนี่ก็เป็นภาวนาทำงานธุระภาระเรื่องของหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเป็นเจริญภาวนาในตัว ไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรมากมาย เห็นพระกรรมฐานไม่ใช่ท่านเป็นกรรมฐานนั่นภาวนา นู่นน่ะพระธุดงค์นู่นน่ะพระกรรมฐานอันตัวของเราแล้วไม่เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานได้ท่าน กรรมฐานมีทุกคน
ที่อธิบายมา ว่าเรื่องชีวิตเรื่องของ น้อย ก็หมายความถึงเรื่องมรณาสตินั่นเอง ให้พิจารณามรณาสติ ว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเรานี่มันมีสิ่งใดที่ตาย พิจารณาถึงเรื่อง หมดทุกสิ่งทุกส่วนนี้มันตายไป ตั้งแต่มือแต่เท้า มันเย็น มันซามันเย็นมันเหน็บมันซา มันเย็นเลยตายไป ทุกสิ่งทุกส่วนตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายมันยังอุ่นมันเป็นหัวใจ อุ่นไปทางกลางอก มันอุ่นตรงนั้นก็ลมหายใจตรงนั้นแหละ ถ้ามันเย็นมัดไปก็ไม่มีลมหายใจ